สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับสามดาวย้ายใหญ่นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีกรกฎราศีสิงห์ราศีกันนะครับราศีตุลแล้วก็ราศีพิจิกราศีธนูบ้างเรามาฟังคำนายกันเลยครับว่าในสามดาวใหญ่นี้ที่จะย้ายในปี สองห้าหกแปด นี้ส่งผลอะไรกับทั้งหกราศีนี้บ้างนะครับจะประสบความสำเร็จเรื่องเงินทองหรือว่าความสำเร็จและความก้าวหน้าด้านอะไรบ้างมาฟังคำนายกันเลยครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับในปี สองห้าหกแปด นี้ดาวใหญ่นะครับทั้งสามดาวเนี่ยย้ายเนี่ยจะส่งผลต่อเรื่องคู่ครองและความรักนะครับผมบอกเลยว่าชาวกรกฎเองเนี่ยในปี สองห้าหกแปด นะครับใครที่ยังโสดอยู่จะมีเรื่องคู่ครองและความรักที่ดีเนี่ยเข้ามาในชีวิตครับคุณจะประสบความสำเร็จนะครับเห็นผลดีสำหรับคนโสดคนที่หาแฟนหรือหาความรักอยู่เป็นผลดีส่งผลต่อความก้าวหน้าและความสำเร็จเรื่องคู่ครองครับเรื่องที่สองนะครับคือชาวราศีสิงห์ครับชาวสิงห์เองเนี่ยในช่วงปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเหนื่อยใจกับเรื่องของการงานครับไม่ประสบความสำเร็จนะครับไม่เห็นผลดีกับเรื่องของการงานการร้องขอเกี่ยวข้องกับเรื่องงานนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์เรานะครับก็กลายเป็นว่าหนีหายล้มจากนะครับในปีหกแปดนี้เขาจะกลับมาสนับสนุนคุณอีกครั้งการงานของคุณจะก้าวหน้าก้าวกระโดดรุ่งพุ่งแรงนะครับเริ่มที่สามนะครับคือชาวราศีกันครับชาวกันเองเนี่ยในปีสองห้าหกแปดเนี่ยเมื่อหลังจากดาวย้ายแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าจะส่งผลที่ดีต่อเรื่องคู่ครองเช่นกันนะครับแต่คู่ครองนี้เองเนี่ยจะหมายถึงคนเก่าๆนะครับแฟนเก่าคนรักเก่านะครับหรือคนในความสัมพันธ์เก่าเนี่ยมีโอกาสวนเวียนกลับมานะครับกลับมาเป็นสามีภรรยาอีกครั้งกลับมาเป็นคู่ชีวิตอีกครั้งรวมถึงธุรกิจที่คุณฝันใฝ่นะครับกับสิ่งที่อยากจะต่อยอดจะประสบความสำเร็จสำหรับชาวราศีกันครับลำดับที่สี่นะครับคือชาวราศีตุลครับผมบอกว่าชาวตุลเองเนี่ยถ้าคาดหวังกับเรื่องของความก้าวหน้าโดยเฉพาะธุรกิจและการงานธุรกิจใหญ่ๆนะครับผมบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จครับรวมถึงมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์ชิ้นใหญ่ด้วยเช่นกันที่ดินอสังหาบ้านรถนะครับผมบอกว่าในปีหกแปดคุณจะประสบความสำเร็จครับลำดับที่ห้านะครับคือชาวราศีพิจิกครับชาวพิจิกเองเนี่ยหนักใจมาตั้งแต่ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับคือเรื่องของความรักนะครับแต่ในปีหกแปดนี้ผมบอกเลยว่าหลังจากดาวใหญ่ย้ายทั้งสามดาวนี้คุณจะประสบความสำเร็จมากๆเลยกับเรื่องของคู่ครองนะครับความรักความสัมพันธ์ต่อยอดมองทิศทางอนาคตได้ใครที่คุยแบบ status แบบเพื่อนนะครับหรือมองกันแบบเพื่อนอยู่คุณมีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นแฟนและเป็นความรักระยะยาวครับลำดับสุดท้ายนะครับคือลำดับที่หกเลยคือชาวราศีธนูครับผมบอกเลยว่าชาวธนูเองเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางนะครับตลอดทั้งปีในปีหกแปดเลยทีเดียวการเดินทางนี้ส่งผลหนึ่งเลยคือเรื่องของการงานครับสองเลยคือเรื่องของความก้าวหน้าครับสามเลยคือเรื่องของความรักครับผมบอกเลยว่ารักทางไกลประสบความสำเร็จใครที่เดินทางเพื่อไปต่อยอดด้านชีวิตกับเรื่องของเงินและงานนะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงสำหรับปีนี้นะครับคือชาวธนูครับสามดาวใหญ่ย้ายนะครับพลิกชะตาดวงชีวิตทั้งหกราศีนี้ในช่วงปีสองห้าหกแปดครับผม